ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมที่จะเรียกได้ว่าเป็นคลิป อี พี พิเศษก็ได้นะว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเกม GTA V นะครับผมเป็นเกมที่เรานะครับผมจะจำเป็นต้องซื้อนะในปกตินะครับคือตัวเกมมันจะวางขายใน Steam นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รู้สึกว่าหลังจากลดราคาจากพันกว่าบาทมา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับและถ้าช่วงลดราคาที่เราจะซื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับแต่ในวันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับตัวเกม GTA V นะครับกำลังแจกให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับแล้วก็เป็นการซื้อหรือว่าเป็นการดาวน์โหลดฟรีที่เราซื้อทันเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเกม GTA V นะครับเอาไว้เล่นได้ตลอดเลยนะครับผมโดยตัวเกมเนี่ยตอนนี้ก็ทำการแจกผ่านเว็บ Epic Game Store นะครับเออเป็นเว็บที่เราเนี่ยจะเป็นที่ต้องมีบัญชีก่อนนะก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์เว็บ Epic Store เอาไว้ให้แล้วกันให้เรานะครับผมกดลงชื่อเข้าใช้นะครับหรือว่าลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเวลาที่เราจะรับเกมฟรีของทางเว็บเขานะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีบัญชีผู้ใช้ก่อนนะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกลงทะเบียนนะครับหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะสมัครผ่าน Facebook นะครับหรือว่า Google แบบง่ายๆขี้เกียจต้องมานั่งพิมพ์พวกอีเมลก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับและหลังจากที่เรานะครับผมได้ทำการลงทะเบียนหรือว่ามีบัญชีผู้ใช้ของเว็บ Epic Game Store แล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับผมทำการดาวน์โหลด Epic Game นะมันจะเป็นตัวไว้ Launcher นะครับเป็นโปรแกรมของทางเว็บเขานั่นเองนะครับ และหลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมไว้ในเครื่องของเราแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาตัวโปรแกรมก็จะทำการอัปเดตสักพักหนึ่งนะครับผมและหลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ซึ่งในหน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยสามารถใส่ชื่อผู้ใช้หรือว่าอีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านในการล็อกอินเข้าไปหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้ามาในหน้าโปรแกรมที่จะเหมือนหน้าตาในเว็บเลยนะก็ให้เรานะครับผมทำการค้นหาตัวเกม GTA V ได้เลยนะครับอันนี้มันก็จะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าค้นหาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติใครหา GTA V ไม่เจอจริงก็สามารถพิมพ์ได้ที่ตรงที่ค้นหาเลยนะครับพิมพ์เป็นตัวย่อได้เลยนะว่า GTA V นะครับแล้วก็กด Enter ไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกันหรือว่าจะกดไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าผมขอกด Enter ไปเลยละกันเห็นไหมขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางตัว Epic Game ที่แจกเนี่ยก็ไม่ได้แจกเป็นแค่ตัวธรรมดานะครับแต่จะแจกเป็นตัว Premium Edition ด้วยนะซึ่งตัว Premium Edition เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับก็คือตัว Premium เนี่ยถ้าเรานะครับผมเข้าไปเล่นออนไลน์เนี่ยเราก็จะได้รับเงินหนึ่งล้านนะครับได้ตึก ซี อี โอ ฟรีนะครับผมได้ตึก เอ็ม ซี ฟรีจะพูดว่าตึกดีไหม เอ็ม ซี มันเป็นเหมือนโกดังเก็บรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆเลยนะครับผมในการเล่นออนไลน์เพราะถ้าเราเล่นไปสักพักยังไงก็ต้องมีรวมทั้งบังเกอร์ฟรีอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีบ้านอพาร์ตเมนต์ให้เรารวมทั้งพวกรถฟรีต่างๆนะก็ถือว่าเป็นแพ็คที่เหมาะในการเอาไว้เริ่มต้นสำหรับผู้ที่จะเล่นออนไลน์ใหม่ๆเลยนะครับก็ให้เราสามารถกดดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะแต่ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องยืนยันแบบสองขั้นตอนก่อนก็อาจจะเป็นทุกคนเลยนะเพราะว่าการที่จะมารับ จี ที เอ ได้ เราจำเป็นต้องยืนยันเบอร์มือถือก่อนนะครับ ก็ไม่ยากใส่เบอร์มือถือรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันเท่านั้นเองนะครับและหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับพอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าการชำระเงินนะครับผมเออนี่ก็ให้เราเนี่ยทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องห่วงนะว่าเขาจะเก็บเงินเรานะ เพราะว่าเขาเขียนอยู่นะครับผมว่าฟรีนะครับผมจาก ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับเหลือฟรีแล้วเราก็เป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่เราจะโหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ library ของเรานะครับ มันก็จะมีเกม GTA V อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการรับเกม GTA V นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการโหลดเกมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราเปิดเข้าเกมมาเนี่ยตัวเกมก็อาจจะมีให้เราเนี่ยติดตั้ง Rockstar Social Club นะครับ เอาไว้ล็อกอินเวลาเล่นออนไลน์นะ ก็หลังจากติดตั้งล็อกอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาเล่นเกมได้ตามปกตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด Story หรือว่าเราจะไปเล่นโหมดออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเกม GTA V เลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้มารับนะครับ เพราะว่ามันแจกเป็นแบบเวอร์ชันพรีเมียมด้วย หรือว่าใครเล่นเถื่อนก็สามารถมารับแล้วก็โหลดเล่นใหม่ได้นะครับผมก็เล่นเกมแท้เนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับก็เป็นว่านะครับในคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ส่วนถ้าใครที่กำลังลังเลว่าจะรับดีไหมนะครับหรือว่าบ้านยังไม่มีคอมเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้กดรับเอาไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับเพราะว่าถ้าเรามีคอมเล่นเมื่อไหร่หรือว่าคอมเรายังไม่แรงพอที่จะเล่นเนี่ยแต่รับไว้ก่อนและในอนาคตเราอัปเกรดคอมก็สามารถมาเล่นได้ตลอดเวลานะครับเพราะมันเป็นการแจกฟรีแบบถาวรนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขายังสงสัยอยู่ว่ามันจะแจกฟรีถึงแค่วันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าถาวรนะครับคำตอบผมคือก็คือการแจกฟรีแบบถาวรนะครับเพราะมันให้เราซื้อนะก็จะอยู่ใน ไอ ดี Epic Game ของเราไปตลอดนะครับเอาในคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ